สวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมีเรื่องมาเว้าคือเก่าอีกพี่น้องคือ บ่พรเข้า TikTok หรือว่าโลก โซเชียลในอันดับไปเห็นก็คือแม่ค้า แม่ค้าหมูแดดเดียวหรือว่าสาวนุ้ยเนาะสาวนุ้ยแม่ค้าหมูแดดเดียวหรือว่านุ้ยอินเตอร์
หมูแดดเดียวแพ็คห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมาแล้วนะคะทุกคนคืออันเนี้ยนานๆนุ้ยจะทำทีนึงนะจะไม่ค่อยได้ทำนะคะเพราะว่าออเดอร์มันเยอะมากๆนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ทำแพ็คห้าร้อยกรัมนะคะเพราะฉะนั้น
เนาะหมูแดดเดียวอินเตอร์เนาะก็คือที่เพิ่นได้มาทำงานที่ไทยแล้วได้เฮ็ดหมูแดดเดียวนี่ขายหรือว่าส่งขายออกนอกประเทศ เนาะจนมี จน ได้เฮ็ดให้มีแบบว่ามีเงินมีคำมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะพี่น้องจนได้มีรายการอายุน้อยร้อยล้านเนาะได้ไป ทำ ทำข่าวหรือว่าไปสัมภาษณ์ไปออกรายการนั่นเองเนาะพี่น้องวิธีการทำหมูแดดเดียวแนวใดเพื่อจะเฮ็ดให้ประสบผลสำเร็จมีคน แบบว่ามาซื้อ มาซื้อนะมาซื้อมาซื้อหลายในเฮ็ดให้แบบว่าประสบผลสำเร็จในอาชีพค้าขายหมูแดดเดียวนั่นเองเนาะพี่น้องอย่างอย่างหลายคนก็อาจจะฮู้เนาะ เนาะแบบว่าก็คือส่งออกนอกประเทศออกนอกประเทศบ่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีเนาะที่เขานำส่งออกนอกประเทศแต่ว่ามีรายได้เป็นกอบเป็นกำจน มีเงินล้านนี่แหละเนาะก็จะเห็นคลิปหลายๆคลิปนะออกมาว่าวิธีเงินล้านเนาะได้จับเงินล้านทำขายหมู หลังจากออกจากงานนั้นงานนี้เนาะมาทำอาชีพขายหมูแดดเดียวจนได้จับเงินล้านเนาะได้สร้างบ้านให้พ่อแม่ซื้อรถซื้อทองให้พ่อแม่ซื้อที่ดินให้พ่อแม่ที่ฝั่งลาวนั่นเองเนาะการการมาทำงานที่ไทยคือเขามาแบบแรงงานนั่นเองเขามาแบบแรงงานเนาะแต่ว่า คือแบบว่าอาจจะเป็นสองทางนึงนะอย่างที่ได้ได้มีข่าวออกมาเลยเออได้ไปทำคลิปออกมาเองเนาะพี่น้องเนาะก็คือไปเฮ็ดหลายๆอาชีพจนมาลงตัวที่ ร้านอาหารเนาะร้านอาหารก็คือเนาะได้เฮ็ดหมูแดดเดียวไปขายแล้วว่าลูกค้านี่ชอบเนาะก็คือได้เป็นที่ไปที่มาของการทำหมูแดดเดียวขายนั่นเองเนาะก็คือหลังจาก ออนไลน์มันมันบูมเนาะเป็นกระแสมันบูมเนี่ยก็เฮ็ดให้ ขายหมูแดดเดียวทางออนไลน์คือเป็นที่ตอบรับจำนวนหลวงหลายนั่นเองเนาะออเดอร์ยอดออเดอร์พุ่งเนาะเฮ็ดให้แบบว่าจนเปิดคอร์สเนาะคนไหนที่อยากเรียนก็คือในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนาะเรียนหนึ่งคอร์สนั่นเองหนึ่งคอร์สใครที่อยากมาเรียนนะคือถือว่า คือบ่พรก็ได้เข้าไปได้ดูคลิปหลายๆคลิปเนาะได้เข้าไปเห็นก็คือโอ้รู้สึกว่า ถ้าว่าความเป็นจริงเราก็รู้สึกว่ามันแพงมากเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถือว่ามันแพงมากแต่เขาก็บอกว่าหมูที่เขาเอามาทำนี่คือมันเป็นหมูเกรด เอ หมูที่คุณภาพสูงเนาะมันไม่ใช่หมูตลาดทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะไม่ใช่หมูตามตลาด ทั่วไปมันคือมันหมูสั่งสั่งพิเศษเนาะสั่งพิเศษมาโดยเฉพาะเป็นส่วนพิเศษโดยเฉพาะที่เรานำมาทำเนี่ยเป็นเนื้อพิเศษโดยเฉพาะแบบว่ามาทำหมูแดดเดียวแล้วคือเอาไปทอดเนี่ยน้ำมันคือจะจะทอดกี่ครั้งน้ำมันนี่คือยังคงสภาพเดิมยังเหมือนน้ำมันใหม่เหมือนเดิมไม่เหมือนหมูทั่วไปที่เขา ที่เขาพูดนั่นเองเนาะก็คือ ที่เขาพูดว่ามันจะไม่หมูเหมือนหมูแดดเดียวของเจ้าอื่นที่มาทอดแล้วน้ำมันมันจะดำทอดครั้งเดียวน้ำมันจะดำน้ำมันจะคล้ำอะไรแต่หมูของเขานี่คือทอดหลายครั้งน้ำมันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนน้ำมันใหม่เหมือนเดิมนั่นเองเนาะคือว่าสูตร แจกคอร์สเรียนก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคนไหนที่อยากมาเรียนคือเขาจะสอนทุกอย่างเนาะสอนทุกอย่างนั่นเองจน จนแบบว่าก็มี คนก็มีคนที่เขามาเรียนมากมายเนาะพี่น้องมากมายคือเฮ็ดให้สร้างรายได้รายได้เพิ่มหลายๆเนาะแต่ว่าการเขามาทำงานที่ไทยนี่คือเฮาเฮาต้องจำเฮาจงจำไว้ว่าเฮาเข้ามา เป็นแค่แรงงานเฮาบ่มีสิทธิ์ที่จะ มาทำธุรกิจนั่นเองแต่มันจะไม่ใช่สาวนุ้ยคนเดียวเนาะพี่น้องแต่มันก็จะมีคนลาวหลายๆคนหรือว่าคนต่างประเทศหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเมียนมาหรือว่าเวียดนามอิหยังก็ตามที่เขามาทำอาชีพหรือว่ามาทำกิจการนั่นแหละเนาะคือเขามาแรกๆก็เขามาแบบแรงงานแต่พอแบบว่ามีความรู้หรือว่า และประสบการณ์นั้นๆก็คือไปสามารถไปเซ็งร้านไปเช่าร้านไปเช่าร้านแล้วเปิดเป็นธุรกิจของตนเองโดยที่ แบบว่า บอกง่ายๆคือมันก็ผิดกฎหมายแหละเพราะว่าเราบ่ได้เป็นจดทะเบียนเป็นการมาทำธุรกิจเนาะเราเป็นแค่มาทำงานแรงงานนั่นเองเนาะหลังจาก ที่สาวนุ้ยเออว่าเรื่องสาวนุ้ยเนี่ยก็คือมาทำแบบว่ามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ไม่ได้เป็นกระแสถึงขนาดนี้เนาะหลังจากที่เพิ่นได้ไปไลฟ์สดออกมาในที่ ที่ไปที่มาคือไปไลฟ์สดแล้วว่าแล้วแล้วเว้าแล้วแล้วไปเว้าออกมาว่า หมูแดดเดียวของของสาวนุ้ยเนี่ยคือ คนที่คนที่มีรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปถึงจะมีปัญญาซื้อกินเนาะแต่คนระดับล่างๆคือค่าแรงวันละ สองสามร้อย สี่ห้าร้อยเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อหมูแดดเดียวของเขากินหรอก คือเลยพูดออกไปแบบนั้นจนในไหนมีกระแสเนาะเขามีกระแสโจมตีเขามาว่าเป็นมันเหมือนเป็นการดูถูกคนไทยดูถูกคนไทยเนาะหรือว่าดูถูกผู้บริโภคว่าเป็นอย่างคือต้องไปพูดแบบนั้นเนาะทั้งที่ว่าไผมีเงินไผไผพอใจที่จะซื้อเขาก็ซื้อเนาะจะมีหรือบ่มีมันนะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาพอใจจะซื้อหรือไม่ซื้อจนเป็นที่ไปที่มาเฮ็ดให้มีกระแสสังคมออนไลน์เนาะ มีกระแสโจมตีทางโลกสังคมออนไลน์ว่าไม่ควรที่จะไปพูดแบบนั้นเนาะก็คือว่าไงคือแบบว่าเหมือนแบบว่า พอประสบผลสำเร็จในธุรกิจแต่ก็อาจจะเดิงอาจจะเดิงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ลืมตัวก็ได้เนาะเพราะว่าธุรกิจ ลืมตัวก็ได้เนาะเพราะว่าพอมีเงินแต่ก็อาจจะ บ่บ่สนกับไผเนาะบ่สนกับไผพอมีเงินอาจจะเดิงเนาะ ทุกคนต้องจำไว้ว่าเฮาสามารถขึ้นขึ้นสูงได้เฮาก็ลงต่ำได้เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาควรมีสติเฮาควรมีสติเนี่ยมีเงินถึงเฮามีเงินเฮาก็หมดเงินได้ทุกอย่างมันบ่แน่นอนเนาะพี่น้องแต่สิ่งสำคัญเฮาควรมีสติสติในการดำเนินชีวิตนั่นเองเนาะสติในคำเว้าเพราะว่าคนเฮานี่ตายเพราะปากเนี่ยมาหลายมาหลายคนแล้วพี่น้องคำเว้าเป็นนายคนเนาะพอเว้าไปแล้วมันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เนาะดังนั้นก่อนจะเว้าเฮาควรมีสตินั่นเองเนาะเพิ่นก็ไปพูดว่า เพิ่นก็ไปพูดว่าคนที่จะซื้อซื้อหมูแดดเดียวได้ต้องมีระดับ สามหมื่น เงินเดือน สามหมื่น ขึ้นไปถึงมีปัญญาซื้อหมูแดดเดียวได้คนระดับเงินเดือนสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยไม่มีปัญญาซื้อกินหรอกก็ว่าจะมีกระแสหรือมีกระแสโจมตีเนาะพ่อ สองสาม วันที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ เอ้ยยังยังบ่ทันฮอด สองสาม วันพี่เนี่ยพอนั้นก็คือได้ออกมาได้ออกมาอัดคลิปขอโทษเนาะที่ได้เว้าแบบนั้นออกไปคือบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะพูดแบบนั้นออกไปคือสาวน้อยก็เลยออกมาขอโทษเนาะหลังจากเรื่องก็เงียบมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอ สองสาม วันที่แล้วเนาะก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ลงไป ตรวจสอบที่ ที่ทำงานหรือว่าที่เขาจะเห็นว่าเป็นร้านเป็นแผงตากหมูแดดเดียวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็คือประมาณ สองสาม วันนี่แหละคือลงไปตรวจสอบก็คือ แบบว่าเออเขามาทำงานที่ไทยนี่คือ มันผิดกฎหมายแต่มาทำธุรกิจแบบนี้ แล้วมันคือผิดกฎหมายเพราะเราไม่ได้เข้ามาแบบทำธุรกิจเราเข้ามาขายแรงงานแต่มาทำเนี่ยมันผิดมันผิดกฎหมายของไทยนั่นเองเนาะพี่น้องมันผิดคือไม่ใช่เฉพาะไทยประเทศอื่นก็ก็เช่นเดียวกันถ้ากฎหมายที่เขาเก็บงวดก็คือ เรื่องแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกฎหมายเนาะประมาณมามื้อนี้บ่พอได้เข้าไป ใน TikTok ก็ไปเห็นไปเห็นเขามาว่าสาวน้อยนี่คือถูกขึ้นแบล็คลิสต์หรือว่าถูกขึ้นบัญชีดำนั่นเองส่งส่งตัวกลับประเทศบ่ให้เขามาเหยียบประเทศประเทศบ่ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเหยียบประเทศไทย ตลอดชีวิตนั่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่าทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎหมายของไทยเนี่ยพวกคุณเข้ามาขายแรงแต่คุณมาทำธุรกิจ นั่นเองเนาะแต่มันก็มีหลายคนเนาะแต่ว่ากรณีนี้แต่คนอื่นอาจจะอยู่เงียบๆไม่ได้เหมือนสาวน้อยแต่สาวน้อยประเด็นประเด็นมันเกิดร้อนแรงขึ้นมาหรือว่าเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะสาวน้อยนี่ไปพูดแบบนั้นนะเหมือนดูถูกคนไทยมาทำงานที่ประเทศไทยแต่มาทำมาหากินที่ประเทศไทยแต่คุณกลับมาดูถูกคนไทยว่า เอ้ยค่าแรง สามสี่ร้อยไม่มีปัญญาซื้อหมูแดดเดียวของเขากินหรอกเพราะหมูของเขาไม่เป็นหมูส่งออกนอกหมูอินเตอร์หมูเกรดพรีเมียมไม่ใช่หมูตามตลาดทั่วไปเนาะคนที่จะมีปัญญาซื้อได้คือต้องมีเงินเดือนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ขึ้นไปถึงจะมีปัญญาซื้อหมูแดดเดียวของเขาได้จนเป็นประเด็นขึ้นมาจนมาฮอดปัจจุบันนี้สุดท้ายก็คนเฮาก็ตายเพราะปากนั่นเองเนาะคือก็เลยขึ้นแบล็คลิสต์เนาะส่งกลับประเทศห้ามเข้าประเทศ ตลอดชีวิตนั่นเองแต่บ่พรก็เห็นข่าวเห็นข่าวเนาะก็เห็นคนโพสต์ออกมาว่าแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันจริงหรือบ่เนาะมันจริงหรือบ่แต่บ่พรก็เห็นเห็นหลายๆหลายๆโพสต์ก็ไปทำนองเดียวกันก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นความจริงก็เลยมาพูดแบบนี้เนาะดังนั้นเราจึงบอกว่า เราควรมีสติเนาะพี่พี่น้องเราควรมีสติถึงเราจะ มีเงินปานใดก็ตามคือมีเงินมันก็หมดเงินได้ถึงเราจะ เหมือนสาวนุ้ยแหละถึงเฮาจะ แบบว่าขายดิบขายดีขนาดไหน เนาะก็บ่ควรที่จะไปดูถูกลูกค้าหรือว่าดูถูกผู้บริโภคเนาะเขาพอใจเขาก็ซื้อนั่นเองเนาะ เฮาบ่ได้บังคับให้เขาซื้อเขาพอใจเขาก็ซื้อ เฮาบ่ควรไปจะพูดดูถูกนะคนเฮาขึ้นสูงไหลก็ลงต่ำไหลก็เหมือนกรณีแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่ว่าจะมาซ้ำเติมนะพี่น้องเพราะพ่อก็บ่ได้มาซ้ำเติมว่าเออพอเกิดแบบนี้แล้วมาซ้ำเติมบ่บ่อยากให้มาซ้ำเติมเนาะก็แค่อยากให้มันเป็นบทเรียนสำหรับหลายๆคนเนาะว่ากรณีแบบนี้คนเฮา คนเฮาคือการจะเฮ็ดทุกอย่างคือเฮาต้องทำแบบว่า เราควรทำเขาเขาเรียกอิหยังเนาะพี่น้องความซื่อสัตย์ ความจริงใจนั่นเองเนาะ มันจะกรณีแบบนี้มันก็จะบ่เกิดขึ้นเนาะเฮาควรให้เกียรติทุกๆคนถึงว่าเขาจะมีรายได้น้อยหลายส่ำใดก็ตามเนาะในเมื่อเฮาเป็นผู้ผู้ค้า ผู้ค้าเป็นแม่ค้าเนาะคน ผู้บริโภคเขาเต็มใจซื้อเขาเขาก็ซื้อเขาไม่เต็มใจซื้อเขาก็ไม่ซื้อแต่เฮาก็บ่ควรไป ดูถูกเขาแบบนั้นเอง เนาะอันนี้ก็เป็นกรณีของสาวนุ้ยคือจบจุดจบของเขาก็คือประมาณนี้เนาะ เนาะอันนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมเนาะแค่อยากให้เป็นคติเตือนใจหรือว่าเป็นบทเรียน ให้หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี